นี่ยายทัวทำเอง กับมือ กบยัดไส้
พยายามจะถ่ายพื้นเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยทำกับพื้นอย่างนี้เหรอไม่น่ากินเลย
<laughs>
ใส่หอมใส่แล้ว
ใส่แล้ว หอมอ่ะ
เอาอ่ะ
ใส่ใส่ในตำอันเนี้ย หนูใส่ไปเออ มีทุกอย่างแล้วในนี้
ก็ทำให้ ก็ลองเอาไปตอกมาห่อแล้วก็ปิ้ง
อืม
อร่อยเหมือนกัน
นี่ค่ะ กบยัดไส้กรอบกรอบกรอบ สั่งตรงมาจาก บุรีรัมย์เบอร์
บุรีรัมย์ซิตี้ค่ะ
พี่พี่พินบอกว่าจากบ้านซุปเปอร์เล็ก
เอาซุปเปอร์เล็ก
บุรีรัมย์บ้านซุปเปอร์เล็ก
<laughs> สั่งตรงมาจากบุรีรัมย์ เดี๋ยวเขาไปหาอ้างชื่อเขาอีกงานเข้าอีก <laughs>
เออ นี่ก็สิเขาอีกหาเรื่อง แค่บุรีรัมย์แค่นี้ก็สร้างชื่อให้บุรีรัมย์แล้วไม่ยุ่งอะไรกับเขา
สั่งมา บ้านยายทัว นี
เออเดี๋ยวยายทั่วจะได้ดังไง
เออ
เราจะได้มีลิขสิทธิ์เป็นของเราเอง
ไอ้สัตว์ นี่ไง
เดี๋ยวเขาบอกอุ้ยคนแก่ขนาดนี้ทำกับข้าวโอ้โหยังจ้าบอยู่เลย
เออ
เด็ก อยากยังไง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพาไปเที่ยววัด
เออ
เดี๋ยวพาซอไปด้วย
วัดอะไร
วัดไหนก็ได้พากันตะเวนเที่ยว
อืม ไม่ยายเอาเอาตัวเอา
แล้วขากลับก็จะพาไปนั่งกินไอ้ไอ้นี่น่ะเทียนทะเลอ่ะ กินข้าวตรงเทียนทะเลพระรามสองอ่ะ ทำตัวให้ว่างหน่อยนะน้องเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
โอ้ยกูว่างอยู่แล้ว
รถก็ว่างบอกดิ
วันอาทิตย์กูว่างอยู่แล้ว
นี่ วิธีทำของยายทัว นี่กบยัดไส้ ใส่ใบตองเหรอยาย
มึงมึงไม่ทำไอ้นี่มึงให้เสร็จเรียบร้อยเหรอ
อืม
หน้าไอ้รถมึงอ่ะ
อันนี้นะ
ฮะ อาร์ต
ฮะ
นี่ไงยาย ต้องห่อใบตองไหมยาย
หออ้าง มัน กลัวมัน โดนไฟมันก็จะออก
อ๋อ
ใช่ใช่มันต้องห่อ
ให้มันไอ้นี่ก่อนใช่ป่ะ
ที่ที่นะเขาไม่
ไม่ห่อใบตองแล้วมันจะหอมไงพี่
ไม่ผิด หรอก
อืม
เพราะมันเล่นแบะมาแล้วไง
เออ นี่ยายเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดทำให้กินนะคะ นี่เอามาจากบ้าน บุรีรัมย์
เฮียก็เออเฮียเฮียก็กินไหม
ล้างสะอาด โอ้
กินซอบอกกินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ย กินทุกอย่างค่ะ
เขาก็คนบ้านนอกเหมือนเราเนาะเฮียน่ะ